นี่โอ้โหดกแบบไม่เกรงใจ สามปีขนาดนี้เลยพี่ละ
สามปีครับเนี่ย
โอ้โหสุดยอด
ปลูกปลูกช่วงอเจ้าดังๆอ่ะ
อเจ้าดังๆนะผู้ชมดูนี่คือทวาย
ทวายแปดเดือน
ดูดูดูผมไม่ได้มาเอาอันนั้นมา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  สวัสดีครับตาภูพาลุยพาทำวันนี้ตาภูพามาชมสวนขนุนทวายแปดเดือนนะครับเป็นขนุนที่มาแรงส่งอ่อนนะใครไม่ปลูกไม่ได้นะครับ เป็นขนุนที่ราคาดีอีกตัวหนึ่งที่แทนทองประเสริฐนะเขาว่ากันอย่างนั้นในวงการขนุนตอนนี้มาเที่ยวสวนของพิติครับผมเป็นสวนเขาก็จะมีอะไรหลายอย่างมีตั้งแต่มะม่วง น้ำดอกไม้ส่งออก มะม่วงจากแดงจักรพรรดิ สับปะรดทุกสายพันธุ์นะครับที่เป็นตระกูลของสับปะรดเชิงท่องเที่ยวพี่เขามีหมดแล้วก็เป็นเชิงพาณิชย์ก็มีเช่นตัวนี้ก็คือ
ขนุนทวายแปดเดือน
ทวาย ทวายแปดเดือน
ครับ
นี่กี่ปีแล้วพี่
ตั้งแต่อเจ้าเริ่มปลูกตั้งแต่อเจ้าดังๆอ่ะ
กี่ปี
สามปีสามปี
ผมเออสามปีตกลูกแล้ว
สามปี ครับผม
โอ้สามปีดกขนาดนี้เลยพี่เหรอ
อันนี้ต้องชักทิ้งนะครับ
โอ้
ที่เห็นเนี่ยต้องชักทิ้งเพราะว่าต้นเขาค่อนข้างเล็ก
โอ้
เราไว้ไม่เกิน
ดู
ไม่เกินไม่เกินสามสี่ลูก
ตอนนี้ราคาตอนที่ว่าเราไปส่งให้เขาไปส่งอ่ะคือพี่
ถ้าเกรดต้องเป็นเกรดเหมือนกันครับ
อืม
เขาทำต้องทำเกรดให้เขา
คือก็อยู่อยู่ที่ราคาต่ำๆ
ตามตามตอนนั้นอยู่ที่ประมาณสิบแปดบาทนะ
สิบแปดบาท
ต้องเกรด A ต้องสิบสองโลสิบสามวันสิบสามโล
แล้วถ้าเกิดไซส์นี้มันมันเกรดไหน
ตอนนี้น่าจะเป็นเกรด B เกรดตลาดใน
เกรดบี ตลาดไหนก็อยู่ที่
ครับผมตรงตรงนี้ก็ ก็จะลงลัดเอ่อลดหลั่นลงมาเหลือประมาณ สิบเอ็ด
โอ้
แปดถึงสิบเอ็ดอะไรเงี้ยครับผม
แต่ก็เป็นโหเป็นเจ้าใหญ่ๆเลยนะปลูกประมาณกี่ไร่ที่ที่นี่เนี่ย
ตรงนี้นะ
โอ้โห
มันสิบกว่าไร่เองนะครับเราปลูกหกคูณหก
หกคูณหกนะครับ
ครับผมหกคูณหก
ปลูก ปลูกหกคูณหกนะครับระบบน้ำที่ใช้ระบบ
ระบบอ่า
สปริงเกอร์ฝัง
ครับเดินเดินขนานดิน
โอ้เดินขนาดดินนะดูนี่นี่นี่ อ๋อเป็นสายนี่ใช่ไหมเรียกสาย
สายพี
นี่ครับให้ท่านดู ขนุนสามปีครับตกลูกขนาดนี้สามปีพี่นะ
สามปี
สามปีฟ้าโอ้ยไอ้ทวายมันตกลูกไวมากนะครับ
ตกไวตกไวปีปีกว่าๆเขาก็ตกแล้วแต่เราเอาไว้ไม่ได้เพราะว่าเรารื้อป่าสับปะรดออก
โอ้ อ๋อ อ๋อ
เราปลูกแซมในป่าสับปะรด
ครับผม
ครับผม
โอ้ย มาที่นี่ครับมาไร่นี้ไม่ผิดหวังครับผมได้ความรู้ทุกอย่างเลยมีตั้งแต่มะม่วงขนุน สับปะรดทุกสายพันธุ์มีขนุนส่งออกด้วยนะครับ แล้ว โอ้ดู
เดี๋ยว
โอ้ดูนี่โอ้ดูต้นนี้พี่ทำไมมันดกขนาดนี้พี่
อันนี้จริงๆต้องชักทิ้งนะ
ดูให้ผมดู
เพราะถ้าไม่ชักทิ้งมันจะกินรูปทรงเขาจะไม่ค่อยสวย
นี่ โอ้โหดกแบบไม่เกรงใจ สามปีขนาดนี้เลยพี่ละ
สามปีครับเนี่ย
โอ้สุดยอด
ปลูกปลูกช่วงอเจ้าดังๆอ่ะ
อเจ้าดังๆนะผู้ชมดูนี่คือทวาย
ทวายแปดเดือน
ดูดูดูผมไม่ได้มาเอาอันนั้นมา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  มาไว้นะดูนะหาว่าจัดฉากในเรื่องจริงนะสามปีครับ สามปีนี่เราไปชักทิ้งเลยเหรอเนี่ย
อันนี้อันนี้ก็
เอาไว้แล้ว
ขายขาย
ขายแล้ว
อ่าตกเกรดก็ไม่เป็นไรเอาน้ำหนักคูณเอา
โหสุดยอดเลย
ครับ
โอ้โหนี่ดูโอ้โหดูดก ดกแบบไม่เกรงใจโอ้โห ดูท่านผู้ชมดูครับนี่คือการทำขนุน แบบมืออาชีพ มืออาชีพนะคันนี้มืออาชีพนะครับ คือเน้นเนี่ยตัวนี้คือเราเน้นส่งออก ไว้เลี้ยงโอ้โห หกคูณหกนะ
อ่าเจ็ดสี่หก
โอ้โหสุดยอดเลย
เอ่อร่องร่องสับปะรดที่เราปลูกตอนแรกบังคับเอาครับสี่ร่องแล้วก็
ก็คือว่าเราปลูกตอนที่มีสับปะรดอยู่ด้วยใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
แล้วต้นมันจะไวนะถ้าปลูกกับต้นสับปะรด
อ่าใช่ใช่
มันจะไวดูท่านผู้ชมดู นี่คือทวาย ปีเดียวแปดเดือน
อืม
ปีเดียวแปดเดือน
ทวายแปดเดือน
เดือนนี่นะครับ สุดยอดเลยดูนี่ โอ้โห
อืมเริ่มลงแล้ว
นี่ใครไม่เคยกินมาลองมาชิมได้นะพี่ก็อาจจะ
เอกลักษณ์เอกลักษณ์เขาค่อนข้างดี
ดีกิน
กลิ่นกลิ่นกลิ่นเขาหอม
สี หอม
ยวงเอ่อยวงเขา จะเล็ก
เล็ก
พอดีคำ
ครับผม
ยางน้อย
ยางน้อย
กลิ่นหอมกรอบ
กินกรอบ
ครับ
โอ้โห โอ้โหสุดยอดเลย
เป็นเป็นเป็นพันธุ์ใหม่ที่ว่า
มาแรง
เอ่อตลาดตลาด
ตลาดนอกเดิน
อ่าตลาดนอกน่าน่าสนใจน่าสนใจ
โอ้โหนี่ครับ เราก็พามาชมประมาณนี้สุดยอดเลย ก็ ก็ง่ายๆครับคือ ส่วนของพี่นี่ก็ปลูกไว้ในต้นสับปะรด
ครับ
หกคูณหก
ครับ
ต้องมีน้ำไหมปลูกขนุน
ต้องมีต้องมี
ต้องมีน้ำนะครับ
ครับถ้าถ้า
น้ำนี่สำคัญเลยนะครับ
ครับน้ำน้ำสำคัญสำหรับขนุน
ครับ
ถ้าถ้าไม่ถึงลูกลูกเขาจะไม่สวยเขาจะบูดบูดเบี้ยวเบี้ยวครับ
อืมอืม
นี่นี่ติดแรง
นี่ติดแล้ว
ครับติดแรงนะนี่ขนาดขึ้นน้ำนะ
โอ้นี่ติดแล้วโอ้สวยแล้วนี่ดูดูโอ้โห สุดยอดเลยท่านผู้ชม
ลูกลูก จริงๆลูกเขาต้องต้องดูกว่านี้ต้องเป็นทรงเดียว
หก หกคูณหกแล้วตกไร่กี่ต้นพี่
สามสิบหกต้น
สามตกไร่ละสามสิบหกต้นนะครับ
ครับ
และอนาคตจะปลูกอะไรตามนี้ไหมหรือไม่ไหวแล้วที่เราเยอะ
ก็มีก็น่าจะขยับไปเรื่อยๆก็เปิด
<laughs> อ๋อจะขยาย
เออเอามาเปิดอ่า
ทุกสายพันธุ์นะครับดู โอ้โหสุดยอดเลยดู นี่คือ โอ้โห สุดยอดมากโอเค
ดินดินก็ดีสวย
ดินคือดินบ้านเรามันดีอยู่อย่างนะข้อดีของบ้านเรา
เอ่อ เอ่อทางนู้นทางนู้นค่อนข้างจะเป็นดินกรวด
ดินกรวด
ดินกรวดก็ดีอย่างหนึ่งไอ้เรื่องเชื้อราไม่ค่อยมี
อืมแล้วดินบ้านเราตรงนี้
ไอ้ทางเนี้ยถ้าต้นพุ่มใหญ่ๆเนี่ยดินทางเนี้ยดี
ดี
ครับแต่ว่า เอ่อ ก็มีปัญหาเรื่องเชื้อราเหมือนกัน
มีเหมือนกันใช่ไหมครับผม
ครับมีบางต้นก็เริ่มไฟไฟทอปเทล่าลง
อ๋อ
อะไรไป เราต้องดูแล
ก็คือเราก็ต้องดูแลเหมือนกันต้องต้องเป็น
แต่ขนุนดีอย่างหนึ่ง
ครับผม
มีลูกแล้วชักทิ้ง
มีลูกกระชักทิ้ง
ใช่ไม่เหมือนมะม่วง
<laughs> อ่า
มะม่วงมะม่วงต้องประคบประหงมให้อยู่บนต้นให้ได้
อ๋อ
แล้วก็ขนุนก็ค่อนข้างห่าง
แต่ส่วนมากถ้าเกิดเราทำส่งออกแล้วเนี่ยต้นหนึ่งเราไว้กี่ลูกสามปีเนี่ย
สามปีต่อรุ่นเนี่ยจะไว้ถ้าต้นถ้าต้นขนาดนี้สามลูกสี่ลูกก็น่าจะพอนี่ก็คือยังถือว่าเยอะนะ
ลูกให้ เยอะนะ
ครับผม
แต่ถือว่าเกิดว่าเรา size size B นี่แล้วเราได้ราคานี้เราก็อยู่ได้
อยู่ได้
สิบบาทนี่เราอยู่ได้
ค่ากับข้าวสบายสบายช่วงเริ่มเริ่มต้น
บายโอ้โห สุดยอดครับ
ครับ
นี่
ช่วงเริ่มเริ่มต้นนะค่ากับข้าวต่ออาทิตย์ต่ออาทิตย์ครอบครัวใหญ่ๆสบาย
อืมสบายสบายโอ้โหนี่ง่ายๆเลยตอนนี้ก็ขอบคุณพี่ติอีกครั้งนะครับ
ครับผม
ที่พามาชมสวนขนุน ทวาย
แปดเดือน
ทวายแปดเดือนนะครับก็เบอร์ติดต่อพี่
ศูนย์หกสองห้าสี่เจ็ดสี่สองหกห้า
ส่วนนี้มีอะไรดีๆเยอะครับก็ถ้าอยากจะเรียนรู้อะไรก็โทรมาก่อนครับมาสอบโทรก่อนติดต่อมาก่อนนะครับว่าท่านท่านว่างหรือไม่ครับก็ขอบคุณพี่ติมากนะครับที่ให้ตะภูพาลุยพาทำมาเยี่ยมชมสวนขนุนเงินล้านครับผมขอบคุณมากมายครับผม
ครับผม ครับ ขอบคุณครับ ครับครับสวัสดีครับ